สวัสดีครับ ผมชื่อวราวัน วันนี้ ผมขอแนะนำให้ทุกคน อันนี้ ข้าวต้มไก่ ทุกคน มองหน้าผม มองหน้าผม อันนี้ มีสิวเยอะมีสิวเยอะ สิวเยอะๆทำไมอ่ะ เพราะร้อนใน ผมไม่ได้กิน ข้าวต้มนี้ มาก่อน ผมควรทำยังไง เพื่อไก่ กินข้าวต้มนี้ ข้าวต้มนี้เป็น แสงมาก คุณกินข้าวต้มนี้ คุณจะมีผิวที่ดี ผิวที่ดี ผมคิดเป็น คุณ อ่อน ทำไมตรงนี้ผมเป็น คนผม เพราะ ผมกินข้าวนี้เพราะผมกินข้าวต้มนี้ ทุกวัน กินข้าวต้มนี้ทุกวัน กินข้าวต้มนี้ คุณจะ ผอมมาก เหมือนกับผม เหมือนกับผม คุณจะผอมมาก อันนี้ ราคา 20 บาท ราคา 20 บาท คุณสามารถซื้อนี้ สามารถซื้อข้าวต้มนี้ ได้ที่ 7-Eleven และ Big C ตรงนี้ผมเปิดนี้ เปิด มี ข้าว แล้วก็ ช้อน ข้าวช้อน ตรงนี้ ตัวนี้ หอมมากหอมมากหอมมากมาก รอ5 นาที 5 นาที โอเคแล้ว โอ้ อร่อย อร่อย <laughs> กินนี้ กินนี้แล้ว คุณจะมีผิวที่ดีผิวที่ดี คุณจะเป็นหอม คุณจะเป็นคนหอม คนหอม <laughs> อันนี้ดีมาก 十年十年 ถ้าคุณอยากเอาผิวที่ดี อยากเอาผิวที่ดี อยาก อยากเอา อยากเอา跑马 คุณจะ十年สามารถ十年ขอบคุณครับ